นักวิ่งโอ้โห ทราบว่า
และพี่น้องประชาชนชาวบ้านเราที่ให้การต้อนรับ
Elephant World Half
3 2 1 ปรบมือให้กับการปล่อยตัวนักวิ่ง21 กิโล
นะครับสีแสดนะครับ
จุดบริการน้ำอยู่ด้านหน้าลานวัฒนธรรมด้านนั้นนะครับทุกท่านครับท่านนักวิ่งที่มาแล้ว ทุกท่านเลยนะฮะ นะครับเพราะนั้นแล้วตอนนี้ บริเวณด้านหน้าเรามีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดครับ
ยินดีด้วยครับ
วันนี้เป็นเกียรติในการมอบรางวัลขออนุญาตสำหรับรางวัลที่1อย่างที่บอกครับเช่นกันครับ 5,000 บาทครับ
ครับผม
รางวัล
กับ นักวิ่งนะครับแต่ละรุ่น
ลำดับที่ 2และก็ลำดับที่3ครับ
Congratulations
ลำดับที่1จากเคนยา
ครับผมอมอสนะครับ
ลำดับที่ 2และก็ 3จากเอธิโอเปียครับ
ครับผม
ครับโอกาสนี้ขออนุญาตเชิญท่านผกามาศเจริญพันธ์ครับท่านสำ
โอ้โห
The person, the first
ตบมือ
ลำดับ
runner
หน่อยครับ
ที่2 10,000 บาท
โอ้
province, they deliver the award to all the winners.
เรียบร้อยครับ
Hope to see you again next year.
ภาพครับ
ครับ
เราจะ
นะครับโอเคครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านประสานจริงชนะอีกครั้งหนึ่งนะ
ครับผม เอธิโอเปีย
เรียบร้อยครับ
ครับเข้ารุ่นนี้
เข้ารุ่นนี้ดีกว่า
21 กิโลครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับให้เกียรติในการมอบรางวัล
ครับ
4,000 บาท 3,000 บาท 2,000 บาทครับ
ที่แน่ๆไม่มีสุรินทร์เลยนะครับ
ฮะ
ครับผม ขอบคุณท่าน พลตรีณัฐนะครับที่ท่านเป็นกำลังใจนะครับ
ก็ถือเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงเลยนะครับ
ครับผมที่นะครับ
ครับใช่แล้วก็มี
เห็นว่าลงพื้นที่มาโอ้โห
ภาคีเครือข่ายอีกมากมายเช่น
2-3 เดือน ครับ
โครงการโคจรจักรฮะโครงการโคจรศึกษา
ครับผม ครับชั่วโมง31นาที 31วินะครับส่วนคนที่
โอ้ ครับ 21กิโลนะฮะ
ครับผม31 33 35
ภาพครับ
ยังแจ๋วมากๆ
ครับผม
เรียกว่าแจ๋วมากๆ
แจ๋วมากๆ
ผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี ท่านสสประกามาศเจริญพันธ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุรินทร์เขต 3 จากทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยเราจะเห็นว่า Elephant World Half Marathon ในวันนี้ในการจัดกิจกรรม Elephant World Half Marathon ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งแรก